นู่นอกูอยากล่อหายชอบยังไงลูชอเก๋อยู่จั่ลู้อยู่ตุกขังอยู่อย่ามัวเก๋กาเชียยอดอลิจายังไงลูที่อีนู่นอชอบเก๋อยู่จั่ลู้อยู่ตุกขังอยู่อยู่จุปปออยู่มัวนนงตีอวนเตชับหลังนะมายอดอยู่ชีปปออยู่มัวนนงตีอยู่ยังชีปปอหายเตียอยู่มัวเก๋รู้อยู่ตุกขังวิเป๊ะสะดาดหายเตียเป๊ะรู้เป๊ะตุขังเตียชีเป๊ะเฉิดเฉาปอเป๊ะมวนนงตีเจ้า เบ้จากหมูปอหรือล่งเหลือตูม่วงไก่ชาอยู่ตูข้างเจอยู่เทียนลีฉีม่วเก๋กาเซียเทาอยู่ฉีปออยู่ม่วนงไอยอยู่ยว่เตาใสเก๋งย่เชียงข้าหลอเตาอยู่ตูข้างวีไอเตียอยู่ม่วอีตุนจูปลี่ย้อนทอนใจอยู่มลงจงอยู่เชยอยู่ปอหายรอหลูรู้อยู่ตูข้างยานุนออยู่ฉีเตาหายรอหลูรู้อยู่ตูข้างอยู่ตุนจูปิงเดาวเหนือเป้าหังเหนือยอสาไฮเตียอยู่ตื้อฉีม่วเก๋รู้เหนือ

กล้รที that, a roommate, a ่อ kind of ้อสเกกู่อยู่ตุขังอยู่หยัวจุดตะการี่หลงกาเชียอยู่ตุขังอยู่หยัวจุดตะการเหล่าเป้าอยู่ตุจื้อปื้อหายเตียอยู่จอลิจาอยู่อวลิจาอยู่ไฮลูลิจาอยู่สาลิจาเผาอยู่ที่ตะการเหล่าเป้าอยู่ตุจื้อปื้อเลยอยู่หยัวเต่าหลอดเดิเตียชิรงเต่าเดิอยู่ตุขังไออยู่เทียตุตีนังลูอยู่ตุขังอยู่หยัวเต่าตะกาหลงกาเชียดัว cháu yếu tù khăn hải tìa Cú yếu ô lý chá có cú thiết báo lưu của tù khăn lò lo lo Cú tàu lo sai hiểu của tụ khăn Cú yếu tàu lo báo của tụ chư bự tăng giả Vì yếu nhẹ sa trí rộng cháu yếu tù khăn Lo yếu yếu chủ lộng yếu tù chư bự trí rộng nhẹ hai cháu lưu trí rộng cháu yếu tù khăn Lo yếu yếu chủ lộng báo Do kẻ yêu hại cho lưu trí rong đau yêu thú yêu báo cho đau yêu thú kháng lờ Yêu ngã yêu lờ lữ lăng lữ lý yêu ngã yêu báo lưu yêu Yêu thiết ý tí nâng Mua kẻ ngã thật do Họ ai Yêu trí ngã yêu Yêu chư bự